สวัสดีครับ ผมนายขนองฤทธิ์มหันต์นะครับตำแหน่ง นายสถานีรถไฟนครลำปางครับ สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ผ่านการรับใช้ พ่อแม่พี่น้องประชาชน มาร้อยกว่าปีนะครับ สำหรับการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย ถือกำเนิดมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีณปัจจุบันนี้นะครับ สถานีรถไฟนครลำปางถือกำเนิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับการรถไฟ ในสมัยก่อนเปิดเดินขบวนรถมาที่จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าเป็น วัน ประวัติศาสตร์นะครับเพราะทุกปีเราจะมีงานประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าทุกปีนะครับวันที่หนึ่งเมษายนเพื่อรำลึก การเปิดเดินขบวนรถไฟมาถึง จังหวัดลำปางที่เป็นศูนย์รวมของภาคเหนือในยุคสมัยนั้นนะครับ ก็มีทั้ง ขนส่งสินค้าขนส่งผู้โดยสารโดยเฉพาะสินค้าเพื่อกระจายไปยัง ภาคเหนือตอนบนนะครับในขณะปี สองสี่ห้าเก้า ปีนั้นอยู่ในระหว่างการสร้างก่อสร้างอุโมงค์ขุนตาลนะครับรถไฟเรายังไปไม่ถึงเชียงใหม่ลำปางก็เลยเป็นจุดศูนย์กลางของการขนส่งทั้งสินค้าทั้งผู้โดยสารทั้งประชาชนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะย่านสบตุ๋ย เรายังคงรักษารูปแบบสถาปัตย์อัตลักษณ์ของการรถไฟเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับโดยเฉพาะตัวอาคารสถานีเป็นอาคารในสมัยรห้ารหกนะครับในรูปแบบของสถาปัตยกรรมของยุโรปผสมล้านนานะครับณปัจจุบันสถานีรถไฟลำปาง ต้องกลายเป็นจุด พักรถจุดสับเปลี่ยนรถจุดตรวจรถก่อนที่ขบวนรถจะถึงเชียงใหม่นะครับ
อืม ครับ ครับ
สถานีรถไฟลำปางเรามีหน่วยงานที่การรถไฟสั่งการมาให้ประจำอยู่ที่นี่หลายหน่วยงานนะครับหน่วยงานของสถานีรถไฟนครลำปางที่สังกัดอยู่คือฝ่ายปฏิบัติการเดินรถนะครับมีหน้าที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับอำนวยความสะดวกผู้โดยสารสินค้าต่างๆนะครับมีสังกัดฝ่ายการช่างโยธา มีพนักงานขับรถพนักงานซ่อมรถซ่อมบำรุงดูแลรักษารถแล้วก็ฝ่ายการช่างโยธาซ่อมบำรุงดูแลรักษาสภาพรางสภาพทาง
ครับ อืม
ประแจไม้หมอนต่างๆมีฝ่ายการช่างสื่อสารนะครับเพื่อดูแล
อืม
ระบบอนัตสัญญาณระบบสื่อสารของการรถไฟ แล้วก็มีหน่วยแพทย์ของรถไฟประจำอยู่ที่ลำปางนะครับ แล้วก็มีของตำรวจรถไฟเพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารและชีวิตผู้โดยสารและทรัพย์สินของการรถไฟนะครับ
ผมนายวราวุฒิบุตรจันทร์ผู้ช่วยสารวัตรแขวงทางลำปาง การรถไฟแห่งประเทศไทยครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของแขวงบำรุงทางลำปางครับซึ่งอยู่ในย่านสถานีนครลำปาง แต่เดิมก็คือตั้งแต่ทางรัชกาลที่ห้าได้เริ่มตั้งแต่อยุธยามานะฮะครับแล้วก็มาถึงที่ลำปางก็ได้มีการก่อสร้างทางตัวอาคารสถานี นะฮะครับเพื่อใช้ในกิจการเดินรถและหลังจากนั้นก็มีการขยาย พื้นที่เป็นตัวอาคารบ้านพักของพนักงานตามตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคนเช่น อย่างคนงานก็จะมีบ้านพักถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเรียกว่าโรงกุลี อาคารบ้านพักก็จะมีประจำตำแหน่งของแต่ละท่าน ตามลำดับชั้น นะครับหลังเดียวก็จะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆลักษณะอย่างนั้น ครับก็จะมีของในแต่ละฝ่าย ตัวพยาบาลนี่ก็เป็นส่วนประกอบต่อเนื่องมาจากที่เวลามีย่านสถานีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับเพราะส่วนใหญ่แล้วจะ เป็น อยู่ในย่านใหญ่ เช่นอุตรดิตถ์ ลำปางก็จะเป็นศูนย์กลางแต่ละส่วนอย่างเช่นวิศวกรระบบการเขตลำปางเนี่ยกินตั้งแต่ตีว่าเด่นชัยเนาะจนถึงเชียงใหม่เขตในบปขลำปางวิศวกรของเขตลำปางเนี่ยกินตรงนี้ก็จะมีแพทย์เขต
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ที่โรงพยาบาลที่เขาเรียกแพทย์นะฮะที่ทำการแพทย์ก็คือเป็นแพทย์เขต นะครับเราก็จะมีหน้าที่ดูแลพนักงานตั้งแต่ ช่วงของแพร่มาเลย จนถึงเชียงใหม่
ของการรถไฟทั้งหมด
ของของการรถไฟแค่ช่วงช่วงช่วง
แค่ช่วง
ช่วงครับผมครับจาก
ค่ะช่วงรับผิดชอบช่วงเขตรับผิดชอบ
ใช่ช่วงรับผิดชอบครับผมครับ จริงๆทางรถไฟยินดีครับพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านเลยเพราะว่าอย่างตอนนี้ที่เราทำมีโครงการสะพานดำเกิดขึ้นมาก็เพื่อรองรับประชาชนแล้วก็เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
รถไฟก็พยายามจะ พัฒนาตัวเองในการรองรับในส่วนนี้
ค่ะ